มาพบกันอีกครั้งครับในข่าว ภาคดึก รู้เช่นเห็นชาติ วันนี้ ผมอยากจะพูดในเรื่องเกี่ยวกับประเด็นของครูจังหวัดสกลนครนะครับกรณีนางจอมทรัพย์แสนเมืองโคตรอายุ 24 ปีอดีตข้าราชการครูโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสกลนครถูกศาลพิพากษาจำคุก 3 ปี 2 เดือนคดีขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิตเมื่อปี 2548 และถูกจำคุกตั้งแต่ปี 56 ก่อนได้รับอภัยโทษออกมาในปี 58 กรณีดังกล่าวศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้ได้เข้าไปช่วยเหลือจนสามารถนำพยานหลักฐานใหม่มายืนยันต่อศาลและศาลสั่งรื้อฟื้นคดีใหม่เนื่องจากนางจอมทรัพย์ยืนยันว่าขณะเกิดเหตุตนและครอบครัว อาศัยอยู่ที่บ้านจังหวัดสกลนครเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่จังหวัดนครพนมภายหลังเจ้าหน้าที่สามารถสอบสวนพยานหลักฐานใหม่แสดงให้เห็นถึงว่านางจอมทรัพย์ไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดเพราะสามารถติดตามผู้ทำผิดตัวจริงได้ ให้การรับสารภาพต่อศาลว่าเป็นผู้กระทำความผิดจริงโดยผู้ก่อเหตุตัวจริงเป็นบุคคลที่มีฐานะทำให้ศาลเชื่อว่า ไม่ได้เป็นผู้การรับจ้างมารับผิดแทน ขอ ดูหน่อย ท่านผู้ฟังครับ นี่คือรูปปั้น ของเทพเจ้ากวนอู เทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ ผมจะเรียนถามอย่างนี้ครับ เมื่อคุณไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด เมื่อคุณต้องใช้ชีวิตอยู่ในคุก คุณ จะรู้สึกอย่างไร ผู้ที่ไม่ได้กระทำความผิดนั้น และอยู่ในคุกต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างไร้อิสระเสรีภาพ คุณจะใช้ชีวิตดำเนินชีวิตในคุกอย่างไรเมื่อคุณไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด ในคุกนั้นขอเรียนให้ทราบว่า อยู่อย่าง อนาถาอยู่อย่างไร้สิทธิเสรีภาพอยู่อย่างคน ที่สิ้น ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณอาจจะมีครอบครัว คุณอาจจะมีธุรกิจ คุณอาจจะมีเงินมีทอง แต่เมื่อคุณก้าวขาเข้าไปในคุกแล้ว ไม่ว่ายศถาบรรดาศักดิ์ไม่ว่าเงินทองไม่ว่าครอบครัวถูกทิ้งกองไว้ที่หน้าเรือนจำโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นผู้หญิง คุกผู้หญิงนั้นแน่นกว่าคุกผู้ชายนะครับ เหตุที่คุกผู้หญิงแน่นกว่าคุกผู้ชายเพราะเขาจับเอาทุกๆคนที่มีโทษไม่ว่าโทษน้อยโทษมากโทษปีโทษ5ปีโทษ10ปีหรือโทษตลอดชีวิตหรือไม่ว่าท่านทำผิดในข้อหาใดจับมาอยู่รวมกันหมดแตกต่างจากคุกชาย คุกชายนั้นถ้าโทษหนักอยู่บางขวางโทษเกิน15ปีให้ไปอยู่คลองเปรมโทษต่ำกว่า15ปีให้อยู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมยกตัวอย่างว่าถ้าคนบริสุทธิ์อย่างครูสกลที่ชื่อคุณจอมทรัพย์ เมื่อเข้าไปในคุกเมื่อไม่ได้ทำความผิดนอนน้ำตาไหลกลางค่ำกลางคืน ไม่ได้เห็น สิ่งที่อยากเห็นไม่ได้อยู่กับครอบครัวไม่ได้อยู่กับคนที่ตัวเองรักไม่ได้อยู่ในอาชีพที่ตัวเองเคยทำมาตลอด30กว่าปี ครูจอมทรัพย์นั้นเป็นข้าราชการครูเมื่อไม่ได้กระทำความผิดและต้องไปติดคุกได้มาร้องเรียนกับกระทรวงยุติธรรม และก็ได้ขอพยานหลักฐานใหม่ โดยทั้ง3ศาลนั้นไม่ว่าศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาท้ายสุดได้ตัดสินให้ครูจอมทรัพย์ได้ติดคุก3ปี2เดือนผมถามว่าคนที่บริสุทธิ์นั้นนะเมื่อเข้าไปอยู่ในคุกจะใช้ชีวิตอย่างไร ขอเรียนให้ทราบว่าในคุกนั้น มีนโยบายหลายอย่างครับที่ถ้าได้ฟังแล้วจะได้เห็นได้ว่า โอ้โห มันทรมานเหตุผลเพราะว่าเมื่อคุณเป็นผู้กระทำความผิดนั้น กรมราชทัณฑ์นั้นจะให้คุณขึ้นขังตั้งแต่เวลาบ่าย 3ถึง6โมงเช้า บ่าย 3ถึง6โมงเช้าระยะเวลา15ชั่วโมงที่คุณต้องอยู่ในคุกนั้นไม่ใช่เวลาน้อยๆนะครับ หลังจาก6โมงเช้าแล้วคุณถึงจะออกมาได้เดินไปเดินมาได้ทำประกอบกิจธุระส่วนตัวแต่หลังจาก3โมงแล้วคุณต้องขึ้นเรือนขึ้นห้องขังระยะเวลา15ชั่วโมงนั้นคุณจะอยู่อย่างไร คุณจะใช้ชีวิตอย่างไร ในห้องขังและขอโทษนะครับไม่ใช่หนังฮอลลีวูดที่คุณจะไปเห็นว่าในคุกมีคนแค่2คนมีอ่างอาบล้างหน้าให้มีส้วมให้ คุกของเมืองไทยนั้นอยู่รวมกันห้องหนึ่ง60-70 คนและในบางเวลาที่เยอะอาจจะมากถึง80คน100คนได้ ดังนั้นคุกไม่ว่าที่กรุงเทพ ไม่ว่าที่ฉะเชิงเทราไม่ว่าที่ระยองไม่ว่าที่นครไม่ว่าที่เชียงใหม่ไม่ว่าที่ไหนทั้งนั้นมันแน่นทั้งหมดแหละครับ อยากรู้ว่าเมื่อคุณอยู่ในคุกโดยที่ไม่ได้กระทำความผิด คุณใช้ชีวิตอย่างไรครับน้ำตาคุณไหล นะครับหัวอกคุณเจ็บ นะครับครอบครัวแตกแยกนะครับอาชีพการงานล่มสลาย ส่วนการที่คุณจะใช้เงินในคุกนั้นถามเถอะครับว่าเงินในคุกนั้นใช้อย่างไร เขาให้ท่านใช้300บาทต่อวันครับ300ต่อบาทต่อวันนั้นหมายความว่าคุณก็สามารถซื้อของที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตได้ไม่ว่าแฟบไม่ว่าสบู่ไม่ว่าอาหารการกินแต่ไม่ว่าคุณจะรวยแค่ไหนคุณก็ใช้ได้แค่300บาทเท่านั้น ข้อที่ถัดไปครับ ถามว่าข้อที่3ครับนอกจาก คนที่ทำผิด ถามว่าคนที่ทำผิดนะ ครูจอมทรัพย์นั้นไม่ได้ทำผิดแต่ต้องไปติดคุกแต่คนที่กระทำความผิด แล้วติดคุกนั้น ง่ายกว่าครับ เหตุผลก็เพราะว่าเมื่อคุณกระทำความผิดแล้วคุณยอมรับหรือคุณถูกศาลลงโทษการติดคุกนั้นเป็นการความรู้สึกที่แตกต่างจากคนที่บริสุทธิ์เมื่อคนที่บริสุทธิ์ไปติดคุกกับคนที่ทำความผิดแล้วไปติดคุกมีความแตกต่างกันอย่างมหาศาลครับ คนที่ติดคุก และทำความผิดนั้น ยอมรับครับอยู่คุกง่ายกว่าครับ คนที่ไม่ได้กระทำความผิดแล้วไปติดคุกนั้นกล้ำกลืนฝืนทน อกตรม เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างได้พังทลายสูญเสียไปหมดสิ้นจนไม่เหลืออะไรส่วนคนที่กระทำความผิดไม่ว่ากระทำความผิดโดยการลักทรัพย์การค้ายาฆ่าคนตายเมื่อติดคุกแล้วก็ต้องยอมรับสภาพนะครับว่าตัวเองติดคุกเพราะว่ากระทำความผิดมา แตกต่างกันอย่างมหาศาลกับคนที่ไม่ได้กระทำความผิดสิ่งที่ผมอยากจะสื่อให้ท่านผู้ฟังได้เห็นก็คือคนที่ไม่ได้กระทำความผิดแล้วต้องไปติดคุกนั้นมันทรมานแสนสาหัสแค่ไหน นอกจากนั้นแล้ว ผมคิดว่าคนที่ยังเป็นแพะ และถูกจับติดคุกนั้น ไม่ได้มีครูจอมทรัพย์คนเดียวครับ ถ้าไม่ได้ครูจอมทรัพย์คนเดียวแล้วยังมีใครอีก นั่นเป็นสิ่งที่ผมอยากจะให้ท่านผู้ฟังได้เห็นว่ากระบวนการยุติธรรมนั้นเมื่อเริ่มต้นและบิดเบี้ยวนะครับมีการสืบสวนสอบสวนจับกุม โดยที่ไม่ได้ ให้ความถ่องแท้ไม่ได้ให้ความยุติธรรมการต่อสู้ในศาลนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายครับไหนเราจะต้องประกันตัวไหนเราจะต้องไปหาทนายไหนถ้าเกิดทนาย เราสู้ไม่ดีโอกาสติดคุกนั้นมันมีมากเกินกว่า 50% ไปแล้วนะครับ สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจก็คือว่าเมื่อคนอยู่ในคุกต้องการความยุติธรรม เมื่อคุณอยู่ในคุกและต้องการความยุติธรรมจะขอความยุติธรรมที่ไหนครับ ในคุกนั้นไม่ได้มีความยุติธรรมให้ง่ายๆไม่ใช่ท่านคุณยกมือ นะครับแล้วคุณก็บอกได้ว่า ผมขอความยุติธรรมผมไม่ได้กระทำความผิดเพราะในคุกนั้นโดยมากนั้น เขาบอกแล้วครับว่าเขาไม่ได้กระทำความผิด เขาบอกแล้วครับว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์
ยอดวิวบังหน้า
ถามว่าเราจะหาความยุติธรรมจากไหนเมื่อเราติดคุก เป็นเรื่องยากมากครับเพราะคุณเขียนจดหมายออกไปคุณก็ต้องถูกเซ็นเซอร์นะครับคุณจะไปขอความร้องเรียนที่ไหน ในเมื่อศาลตัดสินคุณแล้วว่าคุณเป็นคนทำความผิด ครูจอมทรัพย์นั้นได้ออกมาเพราะว่าได้อภัยโทษเมื่อปี 2558 เมื่อปีเมษายน 2558 เมื่อได้อภัยโทษออกมาจากคุกถึงจะได้มาร้องเรียนแต่ในระหว่างที่อยู่ในคุกนั้น2ปี3ปีนั้นไม่มีโอกาสหรอกครับเช่นเดียวกับผมเชื่อว่ายังมีแพะอีกหลายคนครับที่ติดคุกยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่แต่ต้องไปทนทรมานอยู่ในคุกต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในคุกเพราะว่าตัวเองไม่ได้กระทำความผิดแต่หาทางร้องต่อความยุติธรรมไม่ได้ครับ และถามว่าทำไมครูจอมทรัพย์ซึ่งใช้รถและมีทะเบียน มีนะครับที่ไม่มีที่ท่านไม่ทราบทะเบียนเดียวกัน คนหนึ่งไปทำความผิด ไปฆ่าคนตาย ไปปล้นทรัพย์ หรือว่าไปใช้รถ ทะเบียนเดียวกัน ที่ภาคใต้ และคุณก็ใช้ทะเบียนเดียวกัน และคุณโดนกระทำจับเพราะว่าทะเบียนรถนั้นเป็นทะเบียนสวมเป็นทะเบียนเดียวกัน ไม่ใช่ไม่มีนะครับอย่าเข้าใจผิดในประเทศไทยนั้นมีเรื่องอะไรแปลกๆให้เกิดขึ้นโดยที่คุณไม่คาดฝันมากมายครับ วันนี้ผมตั้งคำถามว่ายังมีแพะอยู่ในคุกอย่างครูจอมทรัพย์ครูจังหวัดสกลนครอีกมากมาย เท่าที่ผมสัมผัสมา ผมก็เชื่อว่ามีครับ และผมก็อยากจะให้ ท่านผู้ฟังนั้นได้วิเคราะห์ได้คิดตามผมว่า กระบวนการยุติธรรมนั้น ไม่ใช่ว่า เราจะจับแต่คนที่ มีความผิดติดคุกเท่านั้น คนที่บริสุทธิ์ บางคน ก็อาจจะติดคุกได้
คุณชูวิทย์ครับเขามีคนเขาถามในสังคมว่า อยู่ในสังคมแล้วถ้าคุณไม่ได้ทำผิดแล้วคุณจะกลัวอะไร
คุณไม่ต้องกลัวหรอกครับ เพราะว่าคุณต้องต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมซึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย กระบวนการยุติธรรมมันมีค่าใช้จ่ายครับเช่นอะไรเอ้าคุณประกันตัวคุณไม่ต้องใช้เงินเหรอคุณต่อสู้ คดีที่ศาลคุณไม่ต้องจ้างทนายเหรอ ถามว่าทำไมคุณต้องกลัวคุณไม่กลัว ก็นั่นน่ะสิครับเมื่อคุณไม่กลัวคุณก็ไปต่อสู้พยานหลักฐานคุณดีไหม มันไม่ได้หมายความว่าคุณมีพยานหลักฐานครบถ้วนแล้วคุณสามารถชนะคดีได้นะครับ ไม่ใช่หรอกครับ บางครั้งคุณไม่รู้กฎหมาย คนโดนทนายหลอก ทนายอาจจะบอกคุณว่าสู้ได้แน่ชนะแน่ชนะแน่ไม่ต้องห่วงหรอกครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะให้ประชาชนได้เข้าใจ ว่าแม้ว่าคุณไม่ใช่ผู้กระทำความผิดหรือแม้กระทั่งคุณเป็นผู้บริสุทธิ์คุณก็อาจจะติดคุกแบบครูจอมทรัพย์นี้ได้ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้เสมอครับไม่ว่าประเทศไทยหรือประเทศไหนๆคุณอาจจะเป็นคนถัดไป แบบเดียวครูจอมทรัพย์ต้องไปใช้ชีวิตอย่างทนทุกข์ทรมานในคุกโดยที่ไม่ได้กระทำความผิด วันนี้ผมพูดในประเด็น แพะในคุก โปรดติดตามตอนต่อไปครับวันนี้ผมขอจบแค่นี้ราตรีสวัสดิ์ครับ